สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับผม ทักทายกับบรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้อง วันนี้มานั่งผิงไฟครับรับแสงแดดยามมื้อเช้าครับพี่น้องอากาศ หนองบัวลำภูมื้อนี้เช็คตอนเช้าสิบองศาครับพี่น้อง สิบองศาเซลเซียสครับ มื้อนี้มี กล่องของฝาก จาก เอฟ ซี ครับส่งมาให้บ่าวหนองบัวนะครับเนาะ ครับ เพิ่นบ่ ขอเปิดเผยชื่อบ่บ่เปิดเผยตัวตนพี่น้อง ส่งมาให้ รอบก่อนเพิ่นก็ส่งเป็นลำไยมาให้กล่องประมาณนี้แหละครับ ได้กินลำไยไปรอบนึงแล้วครับ มื้อนี้เพิ่นเลยส่งมาให้อีก ครับ สิมาเปิดลองเบิ่งครับว่าเป็นหยังครับทางในพี่น้อง รอลุ้นนำกันครับ อากาศหนาวครับมื้อนี้ สิบองศาครับ หนาว ขอบคุณ ผู้เจ้าของผู้ที่ส่งมาให้นะครับ เพิ่นก็ว่า บ่ขอเปิดเผยตัวตนว่าซั่นพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับ กล่องนี้ อ่ามันเป็นสิบโลพุ่นมัน เออ พี่น้องคือหยังครับ เพิ่นบอกว่าเป็นบัวหิมะครับพี่น้อง บ่าวหนองบัวก็เพิ่งเคยเห็นนี่นะครับบัวหิมะเป็นแบบนี้นะครับเกิดมาเพิ่งเคยเห็นครับนี่คือมันคือมันเทศนะ อ๋อนี่บอกเขาเอิ้นบัวหิมะพี่น้องนี่ครับคือมันเทศนี่ป๊าดบักหลายเออกินนี่มันแตกป๊าด <laughs> พี่น้องใหญ่กว่าแขนครับบ่เคยกินพี่น้องบ่รู้รสชาติครับเดี๋ยวต้องลองชิมเบิ่งก่อนครับว่ามันเป็นจั่งใดทั้งหัวน้อยหัวใหญ่ครับผสมกันเพิ่นว่ามีประโยชน์นะครับอันนี้เท่าที่อ่านมาลดความอ้วนหรือเปล่าลดความดันลดเบาหวานเกี่ยวกับโรคอ้วนนะครับสงสัยเห็นบ่าวหนองบัวอ้วนเพิ่นก็เลยส่งมาให้พี่น้อง <laughs> อุ๊ยแตกแตกก็มีครับแล้วอึ๊บอ่าตัวพี่น้องบัวหิมะบัวหิมะว่าซั่นพี่น้องเอามือหัวมันนี่คือมันบ่ครับคือมันคือเผือกบ่ครับต้องลองชิมครับพี่น้องเดี๋ยวต้องไปล้างฝานมาชิมเบิ่งขอบคุณไปยังคนที่ส่งมาให้นำเนาะครับเนาะของบ่เคยกินแตก
หวัดดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมี เอฟ ซี บ่าวหนองบัวฝากฝากอิหยังก่อน
บัวหิมะ
ฝากบัวหิมะ <laughs> แม่แม่ก็บ่รู้ แม่แม่บ่เคยกินแม่เลยบ่รู้ ฝากบัวหิมะมาให้ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นฝากของมาให้งวดก่อนก็แม่นฝากหมากลำไยมาให้
อ่า อ่าฝากลำไยมาให้มันกล่องซ้ำนี่บ่ซ้ำกันนี่เนาะ
กล่องกับวันซ้ำกันนี่ติ
แซ่บบ่ลำไย
แซ่บ
อืม
ลำไยเพิ่นมีแต่หน่วยแซ่บๆหน่วยใหญ่ๆหวาน
อืม มื้อนี้เพิ่นฝากอิหยังมาให้ก่อ
มื้อนี้เพิ่นฝากบัวหิมะ ว่าหยังก่อน
<laughs> เออบัวหิมะละ เคยกินบ่เนี่ย
หืม
เคยเห็นบ่เนี่ย
บ่
ผมก็บ่เคยเห็นกัน
สั่นแหล้วแต่บ่าวหนองบัวยังบ่เคยเห็น
บ่เคยกินจักเทื่อ มันก็เจ้าฟานออกคือเป็นสีส้มๆมันเพิ่นว่าต้องเก็บไว้อีกเด้มันค่อยสิ
ฮะ
แซ่บสิหวาน
มันสิเป็นมันสิเป็น
อ่าอันนั้นเอาฮอดมันสีส้มๆนะแม่เห็นบ่เบิ่งเออเนี่ยๆเห็นบ่มันขาวๆนั่นฝานออกอีกฝานลึกลงไปอีก
มันสิเป็นรสชาติแบบใด
ฝานลึกให้มันเห็นส้มๆเลย สีส้มๆเลย อืม พุ่นโฆษณาในบ้านพุ่นมันพร้าวพุ่นมันพร้าวเอามาแลกกับบัวหิมะบ่นี่
ขอบคุณหลายๆที่คิดฮอดคิดถึง ฝากของมาให้กิน แม่ก็เลยบ่มีแนวสิฝากต้อนกลับคืนเพิ่น เดี๋ยวหยังล่ะฝากคืนเพิ่น หือ เฮาคือบ่มีอิหยัง
อะหยัง ก็บ่มีแหล้ว
<laughs>
มีแต่เพิ่นว่าอยากอยากได้ยอดอ้อยน่ะหน่ออ้อยมันจะไปแกง
หน่ออ้อยมันก็บ่ทันได้มียามนี้
ต้อง ต้องท่าตัดอ้อยก่อนนะ
ยามนี้มัน มันบ่ทันได้คันปลูกใหม่พู้นล่ะมันจั่งสิมีต้องท่ารอตัดก่อน
อ้อยยังบ่ทันมีคนมาตัดให้ เอาอย่าไปฝานออกเขาเลย เอาต้นขาวๆออก
ตัวนี้มัน ตัวนี้มันบาดตัว
มันแตกมันแตก เอาขาวมันออกเอาออกอีกให้มันเบิดนั่นน่ะซุ่มขาวๆน่ะ เออมันเป็นสีเหลืองงามเลย อืมครับ อ่า ซิมนู่นเนี่ย เจ้าของผู้ปาดนะ ปาดกลมๆมึงเสีย
ซิมติ หวานสิติ
เออ เป็นไง
อืม แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ
รสชาติเป็นไงก็จะแซ่บอย่างเดียว <laughs> คือยังตัวนี่ไป
รสชาติมันสิเป็นออกทางไข่ๆมันเผา
แม่นบ่คือมันเผาอ่ะ
แต่ว่ามันสิอ่อนกว่ามันเผา
บ่หวานแห้ง หวานบ่
หวานแน่ หวานบ่หวานแห้ง
เพิ่นว่าถ้ามันถ้าเอาไว้โดนกว่านี้มันสิอาจสิหวานอันนี้มันมาใหม่ๆไง
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินแหน่หั่น
ก็นี่ส่วนหลายคนก็กินสดนี่แหละ
อืม
ก็ไปต้มจืดกระดูกหมูจังซี่ กับเฮ็ดของหวานก็สิเป็นทับทิม
ของหวาน
บัวหิมะทับทิมทับทิมบัวหิมะทับทิมกรอบอิหยังนี่นะประมาณนี้ อย่าไปวางใส่อันนั้นดำอีกแล้ว แต่ว่าคนคนไทยยังบ่ทันได้ชิมอยู่
อืมเพิ่น ก็จั่งค่อยล้างไหมตัวเนาะ
อย่าพาไปปอกปอกให้ชิมก่อน
ยังค่อยไปล้างอีก
เนี่ย เนาะ ชิมลองเบิ่งครับบัวหิมะว่าซั่นว่าเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินนี่แหละพี่น้อง มันก็ฉ่ำดีเนาะ น้ำมันหลายแมว
มันก็เป็นรสชาติของมันแบบนึง
อืมแต่บ่ทันหวานปานใดครับ
ต้องต้องให้มันแก่กว่านี้เป็นยังไงกัน
ให้มันเหี่ยวกว่านี้เห็นไหม
เอา แม่ก็บ่เคยกิน
ฉ่ำๆหวานหน่อยนึงครับ
เพิ่นปลูกในไทยหรือปลูกอยู่นอกน่ะ
ปลูกในไทยแล้วมีปลูกในไทยแล้ว แต่ว่าป้ายเป็นหนังสือจีน มันมาจากจีนพุ่นบ่
อืม
ตัวหนังสือนี่เป็น
แม่นอยู่เป็นตัวหนังสือจีน
ฮะเอามือนะ
ฮะ อืม
โดดออกกันแล้วมั้ง ครับ เบิ่งในกระจิบก็เจ้าฝานมันสมกว่านี่สีมันงามกว่านี่สีมันออกสมกว่านี่ ผมสมเหลืองๆกว่านี่ แต่ว่านี่มันยังใหม่อยู่
ให้มันสมกว่านี้
ก็แซ่บเลย เพราะว่ามัน มันประโยชน์มันเกี่ยวกับความอ้วนเนี่ยพวกลด ลดความ
เจ้าของก็กินหลายๆตัวค่ะนะ
เอาคุณยังด้วยกัน
พุงสิได้ลด <laughs> เอฟ ซี ทวงหลายแล้วพี่น้องเอ้ยมาอยู่บ้าน พุ่งโยแล้ว
ขนาดแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บเลยนี่แม่นบ่
ขนาดแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ
อืม
ซัวเฮ็ดแซ่บเฮ็ดจั่งใดบุ
ผมรู้สึกว่าหลายอยู่ เขาแซวแม่ว่าแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บ สรุปแล้วแม่เฮ็ดแซ่บรึบ่แซ่บกับข้าว
แซ่บ
เดี๋ยว
ก็แซ่บบางอย่างบ่แซ่บบางอย่างล่ะพี่น้อง
แซ่บในแบบฉบับของเจ้าของบ่
<laughs>
<laughs>
มันก็แต่ว่าตำบักหุ่งนี่บ่แซ่บอีหลี
ปานแล้วลงทงบ่
ยอม ยอมรับ ปานแล่นลงทง
ผมมาแล้ว แซ่บบ่แซ่บแต่ว่ายามไกลบ้านก็คิดฮอดกับข้าวแม่คือเก่าล่ะพี่น้อง
แกงหน่อไม้แกงผักขี้เหล็กก็แซ่บอยู่นะ
อืม
ของธรรมชาติ
แต่ตำบักหุ่งนี่บ่ได้เลย
ตำบักหุ่งนี่ รับบ่ได้เลย
<laughs>
แต่เจ้าของแต่เจ้าของยังบ่ยังบ่อยากของเจ้าของ
คือบ่พัฒนานะท่านใส่ผงชูรสหลายๆแล้วมันจั่งสิแซ่บ
ใส่หลายเราก็บ่แซ่บ มันเป็นไดล่ะ
คนตำบ่ตำบ่
คนเฮ็ดบ่สมดุลกัน
บ่บ่เอ่อบ่พอเครื่อง ผู้ใดมาสร้างกล้าว่าแม่เฮ็ดกับข้าวบ่แซ่บแต่ <laughs>
ก็มีก็มีแนวแซ่บแนวบ่แซ่บอยู่นั่นล่ะ คันบ่แซ่บจักแนวซะเลย ก็มาสิ
พ่อพ่อเด้พ่อ
ลูกก็มาสิใหญ่ปานนี้
พ่อเฮ็ดกับข้าวแซ่บ
พ่อเฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่แต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยอยากเฮ็ด
เอ้าบ่อยากเฮ็ดแล้วเนาะเลาก็ ให้เกียรติเมียเนาะเลาก็ย้านเมียน้อยใจสิว่า
พวก
ฮะ
เฮ็ดพวกลาบพวกหยังเลาสิเฮ็ดแซ่บ
เออ เลาก็บ่อยากเฮ็ดเนาะเลาก็ย้านเมียเสียใจสิว่าเอ้าคือมาแย่งหน้าที่กันสิว่าแหล้วเนาะ
ตำบักหุ่งเลาก็ว่าเลาเฮ็ดแซ่บกว่าแม่อยู่พ่อ ก็เป็นแซ่บแบบรสของเลาต่างหากอีก แต่ว่า พวกเฮ็ดขนมเฮ็ดหยังเฮ็ดบ่เป็นจักแนว ก็เป็นแหน่น้อยน้อย
อืม
ส่วนมากก็มีแต่ซื้อกิน
ให้มาซิมดูหัวใหม่นี่ เอา ปาดคือฟาน คือฟานตาย้านแท้ ฮะ
เสียงดังโป๊ก
ชิมอีกดูน่ะเอา จั่งใด หวานกว่าเก่าบ่นี่
อืม มันนี่แซ่บกว่าหัววังหันอยู่
แม่นติ แต่ เป็นนำหัวว่าซั้นว่ะ
มันก็มันก็พอกินส่วนละ
อืม
อืม
มีหวานก็ก็ทำปากก็ก็พี่น้อง
ว่าพอกินของเพิ่นอยู่ดอก
ไอเอาไปจักสองสามมื้อแม่นี่ครับมันหลายสิบ่ได้ไปส่งไม่ไงพุ่นบ่
อืมได้ไปส่งพี่น้องพร้อม
อืมเราลำไยก็ได้ไปส่งพี่น้องเอาไปส่งญาติๆครับ
อืม
หลาย
ขอบคุณเพิ่นหลายๆเพิ่นมีน้ำใจส่งมาให้
อืมเอาลาไปทำนี่แล้วสัน
ทั้งค่าส่งทั้งค่าของเพิ่นก็สิเบิดบ่น้อยลาเพิ่นติ
อืม
สิจ้า
<laughs> ก็สั่นนะ
เสียงจ้า เสียงจ้ามันเป็นตาย้าน
เอาปอดไม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
เสียง เสียงแม่นเป็นจั่งซี้
คลิปนี้บางบ่อสิขอลาไปตรงนี้ครับขอบคุณผู้ที่ส่งของมาให้หลายๆเนาะครับเนาะเพิ่นว่าให้เอ่ยนามเพิ่นก็จังไดก็ขอบคุณหลายๆครับทั้งหมักลำไยทั้งบัวหิมะครับเทื่อแรกที่ได้กินแม่มักอยู่บ่แม่นี่
อืม
กินแล้วมักอยู่บ่
แซ่บอยู่มักอยู่
อืมแม่ก็ว่าแซ่บอยู่ขอบคุณหลายๆที่ส่งมาให้ได้ซิมครับพี่น้องเกิดมาก็เพิ่งเคยได้กินนี่แหละครับขออนุญาตลาไปส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับมันสิหวานไปทางอ้อยพู้นเนาะหวานออกน้ำๆเนาะ
อืม
ทานหวานกว่านี้หวานหวานน้ำอ้อยพู้น
อยู่ในนี่ยังอีกบ่เนี่ย
อือ